อ่ะซ้อมมีเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้มีอะไรมาฝากเราบ้าง
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจากคราวที่แล้วว่าแพนเค้กเคยบอกรายการเราหลายครั้งมากแต่เกิดมาคุยแล้วก็รายการเช้าแล้วก็พูดถึงหมวดหมีสารวัตรหมีเนี่ยมากที่สุดทีนี้ซอก็เลยแบบไปค้นบอกว่าเอ๊ะคนจะรู้ไหมว่านางคือใครคือประวัติเป็นยังไงคือจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นเคยคือเหมือนกับไปเรียนต่อเมืองนอกที่อเมริกาคือประมาณ8
ครับ อ่า อ่า
ปีกลับมาทำงาน graphic design ที่แกรมมี่เป็นโปรดิวเซอร์
อ่า
อ๋อเหรอ
แล้วคือแบบแล้วเขาไม่เคยรู้จักกับแพนมาก่อนใช่อยู่
อเมริกันมากเลยนะ
LA
เออแบบว่าอยู่เมืองนอกนะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
เออ
ไม่รู้จักว่าแพนเป็นดาราแต่ก็งงว่าทำไมคนตามแพนเยอะจังคือแบบดังมากขนาดเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ อยู่แกรมมี่แต่ไม่รู้จักว่าแพนเป็นดารามันก็ไม่
ใช่คือเหมือนกับ
เออเนี่ยงงอยู่ไง
มัน
คงอาจจะแบบว่าอยู่ในวงการเพลงไงเขาอาจ
เออ
เออ
จะทำรายการเพลงไม่ได้มาดูดาราหรือ
ไม่มี มันก็ต้องรู้
อยู่
เปล่า
ในห้องเสียงหรือเปล่าแล้วไม่เคยออกมาเห็นโลกอย่างนี้เปล่า
อ๋อ ใช่คือเป็นรายการอาจจะแบบ
ทีวีไม่เคยเปิดหรือยังไง
ไม่เคยอาจจะ
<laughs>
อยู่แผนก
ฮะ
พิเศษของแกรมมี่เปล่า
ฮะใช้แต่เช้าก็ต้องฟังบ้างอะไรแกรมมี่อ่ะ
เออ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสารวัตรบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะคือเพื่อนๆเรียกเขาว่าเป็นเรื่องราวดีๆเป็นสารวัตรเรื่องคือไม่เรียกว่าหมีแล้วเป็นเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าคำนี้เป็นคำจำกัดของเขาไปเลยว่าเป็นเรื่องราวดีๆเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วเรียบร้อย
เออ เออ อ่า อ่า
เพราะว่าแล้วแพนก็ชอบเพราะว่าเหมือนแม่เพราะว่าเวลาแพนไปไหนเนี่ยเขาจะดูแลแพนดีมากด้วยความเป็นโปรดิวเซอร์ไงจะรู้ว่าสคริปต์เป็นไงดูแม้กระทั่งสคริปต์นะสคริปต์แพนเป็นยังไงรายการ
อ่า
อ๋อดูสคริปต์ด้วยเหรอ
นี้เป็นไงดีดูด้วยดูสคริปต์ดูทางเข้าทางออกดูทางหนีไฟดูประตูดูทุกอย่างว่าเรียบร้อยปลอดภัยไหมเขาดูแลแพนดีมาก
แล้วก็เป็นตำรวจด้วยเหรอ
อ่า
ใช่ใช่เพิ่งกลับมารับราชการ
ทีนี้เป้มาเกี่ยวอะไรกันด้วยยังไง
ก็เมื่อวานที่เราซอไปสวัสดีปีใหม่โพลิพัสมาแล้วเจอเป้มาหาพี่นิดเหมือนกันซึ่งซอก็แบบเมามันเป็นยังไงบ้างน้องรักเป้บอกว่าตอนนี้ความรักของเป้เป็นศูนย์แล้วก็ทำไมเกิดอะไรขึ้นแบบไม่รักใครแต่ว่าเนี่ยไม่มีเลยจริงๆซอคือแบบเศร้ามากที่ก็ถามว่าแล้วกับแพนเป็นไงคุยกันบ้างไหมแพนบอกว่าไม่บอกว่าโอ๊ยเขาไม่คุยกับผมหรอกเขาแบบเขาหายไปเลยคือเขาไม่คุยกับผมเลยไม่ติดต่อผมด้วยแล้วเสร็จก็เลยแบบ
เออ เออ แต่เลิกกันแล้วจะต้องติดต่อกันทำไม
ไม่ใช่แต่เอาจริงๆ
คือแบบ
ผมไม่เข้าใจเออ
นะ
เป็นพี่น้องกันก็ได้ไงจริงๆแล้ว
คือ
มันไม่จำเป็นต้องคุยกันก็ได้หรือเปล่า
อะ เป้บอกว่าผมก็อยากคุยแต่ว่าเขาก็บอกว่าก็ไม่คุยก็คือแบบหายเงียบไปสุด
ผมเองก็ไม่คุยกับแฟนเก่านะ
จริงเหรอ
ไม่เพราะเวลาจริงๆเอาเวลาเราเลิกกันแล้วเนี่ยมันก็แยกกันปะใช่
แต่เราก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ไม่หรอ
ก็จริง
ปะแล้วจะคุยอะไรกันอีก
แต่อาจจะต้องใช้เวลาแหละ
ไม่ได้รู้สึกแยกกับเขาแต่ไม่รู้สึกว่าไม่รู้จะคุยอะไร
เอาอย่างนี้ถามจริงๆเถอะว่าจริงๆเป้เนี่ยเป็นคนที่แบบเจอใครก็จะแบบเศร้าตลอด่
ใช นางก็จะติสอาจจะเรื่องอารมณ์ศิลปินไง
แล้ว อะไรไงแล้วได้ข้อสรุปไหม
แล้วเขารู้สึกว่าก็คือยังไม่คุยกันก็คือแต่ซอก็ขอเป็นกำลังใจให้วันหนึ่งน่าจะคุยกันเป็นพี่น้องได้
นี่แม่ไม้อะไรยังไงไม่
ใช่ เอาเป็นว่าซอเนี่ยเอ่ยชื่อไม่ได้
นักแสดงสาวแม่ไม้จดทะเบียนเงียบหนุ่มในเครื่องแบบรุ่นน้องผมยังงงอยู่เลยว่าใคร
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีเพราะว่าเขามีข่าวว่าไปจดทะเบียนกันจริงๆเพราะว่าคนในเขตนั่นแหละบอก
อืมอืม
ครับ
ไปจดที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
เจ๊วันหนึ่งเจ๊ทำอะไรบ้างเนี่ยเจ๊ไปรู้ว่าเขาจดเขตไหนเนี่ย
จดวันไหนอะ
จดเมื่อวันสดๆ20 ธันวา
รู้วันที่เขาเองโอ้
อ๋อเหรอโอ้โห
อ๋อเป็นไงล่ะวัน
ปีใหม่ไม่คิดจะเที่ยวเลยเหรอหรือยังไง
ไปอยู่ตามเขตเขาดาวตามเขตไง
อะไรนะเหรอปีใหม่
อ่ะเข้าเรื่องของปอนเลยดีกว่าตกลงปีนี้นักข่าวก็ลุมถามในช่วงอาทิตย์2
อ๋อ จ้ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าแต่งแน่นอนใช่ไหมคุณก็ตอบว่าใช่
ค่ะ ตายแล้วรูปนี้แหม
ทำไม
คุณพี่ขยายเฟรมให้นิดนึงสิยืดไม่ใช่ขยายยืด
<laughs>
ทำหน้าผอมมาทำหน้าผอม
ให้นิดนึงสิ ทำหน้าผอมให้นิดนึง
ตกลงปีนี้แต่งแน่นอน
คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนุ้ยชงแต่ไม่น่าเชื่อปีนี้จริงๆปอนก็ชงนะ
ครับ
เอาอีกแล้ว
อ้าว อ้าว
ชงกันจนเข้มเลย
ปอนปีกุลนุ้ยสาบานไม่ได้โกหกเลยไม่ได้แบบว่า
หนุ่มกรรชัยมาเยือนอีกแล้ว
จะแอปอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> วิญญาณหนุ่มกรรชัยเข้าสิงปอนเหรอ
ของพี่หนุ่มอะชงทุกปี
สรุปแล้วแต่งป่ะ
เออ
แต่ง
ฮะ
แต่เมื่อไหร่
แต่งไหม
เดี๋ยวถามพ่อกับแม่ก่อนเรื่องของ
เดือนไหน
แต่ง
เรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นที่ว่าไปงานอีเวนต์แล้วเขาก็คือบอกว่ารอก่อนรอดูฤกษ์ก่อนว่าฤกษ์เนี่ยจะประมาณช่วงไหนดีเพราะว่าถ้าเกิดฤกษ์เป็นอีก2
ครับ
ปีอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องรีบคุย
แล้วสรุปแล้วคือ
สรุปแล้วคือ
ตอนนี้ได้มา2 เดือนแต่ก็ยังไม่
เดือนไหน
จะแต่งเดือน
แน่ใจ
เดือนไหน
ไหน
พฤษภากับพฤศจิกา
โอ้มัน
โอ้โห
มีมกราเพิ่มมาด้วย
ปีหน้า
ปีหน้า
แล้วเอาจริงๆนุ้ยว่านุ้ยเซนได้ว่านุ้ยน่าจะแต่งเดือนไหน
คือจริงๆนุ้ยนะนุ้ยบอกตรงๆนะนุ้ยต้องให้คุณพ่อคุณแม่น่ะเป็นคนตัดสินใจ
เอาตรงๆเลย ของพี่ปอน
ของทั้งปอนแล้วก็ของทั้งนุ้ยด้วย
ของ คือแม่ของปอนเขารออยู่แล้วล่ะเขาให้มาถามตลอดว่าจะแต่งเมื่อไหร่
เอาอย่างนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับพูดถึงกันมากก็คือเนี่ยแหละนุ้ยเป็นข่าวกับอ้นศรีพันธ์
จ้ะ ค่ะ
กรณีที่นุ้ยและอ้นศรีพันธ์เนี่ยได้ล้อเลียนเกี่ยวกับพริตตี้
พิตตี้
ที่
ตกลงมันยังไงนุ้ยเรื่องที่ถึงไหนแล้ว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยคอนเทนต์วันนั้นเนี่ยก็จะบอกเลยนะบอกแล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์พริตตี้ซะด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้วอาชีพพริตตี้เนี่ยเป็นอาชีพที่มีรายได้นะ
ครับ
อืม
แล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยเขาก็มีความยากลำบากในงานของเขาแต่ว่าด้วยความที่พี่วู้ดดี้พี่มดนะซอคิดดูสิเวลาทำรายการวาไรตี้อ่ะมันก็ต้องใส่ความสนุกสนานลงไปถูกไหมคะแล้วบางครั้งเนี่ยบางทีอาจจะผ่านการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยคนที่ทำอาชีพนี้เขาดูแล้วเขาอาจจะแบบเอ๊ะไม่พอใจหรือเปล่าแต่นุ้ยเองเนี่ยนุ้ยก็แบบพอมีกระแสตรงนี้ขึ้นมานุ้ยก็ให้น้องพริตตี้ที่รู้จักเนี่ยไปดูนะ
อืม
ว่าเอ้ยเนี่ยพี่ทำอะไรเกินเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมันก็จริงนะพี่
เขาว่าไงบ้าง อ๋อ
เขาก็ยอมรับนะว่ามีส่วนที่บางคนก็เป็นแบบนี้
อืม
เหมือนกันเขาบอกว่าเขาเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดมากอะไรเพราะเขารู้จักเราไงแต่เราก็เข้าใจว่า
อืม ครับ
บางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักเราแล้วเขาก็อาจจะคิดแบบน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมเราเอาตรงนี้มาล้อเลียนอะไรเงี้ย
แต่ทางรายการก็เขียนจดหมายขอโทษแล้ว
เขียนจดหมายขอโทษส่งตาม Facebook เลย
โอ
นะแล้ว
นะครับ
้
นุ้ยเองก็ขอโทษด้วยจริงๆถ้านะวันนี้เขายังไม่พอใจอยู่ก็ต้องขอโทษจริง
มดดำต้องเอาเป็นแบบอย่างนะ
ทำไมล่ะ
เนี่ยเวลาไปว่าใครเนี่ย
จะบอกว่าสามัญสำนึกอย่างเงี้ยเหรอ
ควรจะต้องมีบ้างเขียนจดหมายไปขอโทษดาราต่างๆ
เหรอ เหรอ
มันต้องเยอะมากเลยนะ
นานานะครับ
คำว่าสามัญและสำนึก
จริงๆแล้ว
ครับ
ให้สะกดให้เป็นหรือยังไง
ไม่สะกดไม่เคยสามัญสะกดยังไง
เอาเหรอเหรอ เดี๋ยวก่อนจะค่อยฝึกกันใหม่ตอนหลังเบรก
<laughs>